นายชื่ออะไรเนี่ยจูมีจิมี่
จูมูจิมี่
จูมูจิมี่ นายชื่ออะไรชื่อเล่น
อ๋อชื่อรันพี่ชื่อรัน
ชื่อรันอายุ
อายุ13พี่
13เองเหรอ แล้วรันอยู่จังหวัด
ร้านน้องพี่
ระนองระยองยะลา
ร้านน้องระยองระยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระโดด เอามันมีเขียวเฉย
แม่น้องแน่อะ
ช่วยด้วยคนระยองฮิ
คนละยานี้
ระยานี้มันอยู่ใต้เหรอ
คนตาย
คนใต้โอ้สอนแหล่งใต้ได้ไหม
เอ่อไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วที่พูดเนี่ยมันคืออะไร ร้านนี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อ่าพี่คิดว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
มันมีความเป็นผู้หญิงมันมีความแบบกึ่งๆ
ผู้หญิง
อยู่ระยองฮิ
ว่า
มีแกงไตปลาไหม
แกงเด็กป้าไม่มีแม่ไม่ทำ
เอาแม่ไม่ทำแม่ทำอะไรอะวันนี้
แกทำแกงส้มนี่
แกงส้มนี่อร่อยไหม
ร้อยยังแต่แกงส้ม
ยายแต่แกงส้มอ๋อทำแต่แกงส้ม
ถูกวันเลยแกงส้มปลา
ทุกวันเลยนี่ ไม่เบื่อเลยนี่
เบื่อวีตายอะ
<laughs> เบื่ออีใต้เรียวอะ แน่
ยิงเก่งนะ อ่า
แน่ เฮ้ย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  เฮ้ยเราโดนลุม
เราตายแล้ว
ทำไมรันไม่ช่วยอ่ะ
ตายก่อนพี่
แล้วรันไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย เขาบอกว่าคนใต้นี่น่ารักนะ
หล่อมากกว่า
รออ๋อรันอยากรอ
มากเบอร์ อืม ใช่ใช่
ล้มหนึ่ง
ไม่มีปืนไกลดิพี่ไม่มีปืนไกลดิ
เอ้ามันเจ็บ จูมูจิมี่ช่วยด้วยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยเอา ทำไมเพื่อนวิ่งไปเหมือนบอทเลยอะ แล้วรันชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ้าวก็ได้ทั้งสองเพศนะพี่
เฮ้ย เปิดกว้างนั้นเนี่ย แล้วแบบเราอ่ะพอได้ปะ
ฮะ
แบบเราเนี่ยพอได้ปะอุ้ย
อ่าได้เลยนะพี่อะ
โอ้ได้เลยเหรอเฮ้ย
สเต็กเลย
สเต็กเลยอร่อยนะ
เนี่ยมันชุบเมียมันนะพี่
<laughs> ชุบเมียรู้ได้ไงว่าเป็นเมียมันโอ้ กล่าวหาเปล่า
มันใส่ชุดคู่กันนะ
เขาอาจจะเป็นได้แค่พี่น้องก็ได้
ใช่พี่พี่น้องคนเจ็บนั่นแหละ
มันจะเอาเคียวมาเหรอ
เจ็บตั้งแต่เดินไปแค่แปด
เอ๊บเอ๊บ เป็นไงต่อยลม เราสงสัยทำไมต้องระยองฮิฮิแปลว่าอะไร
ไม่รู้นี่
แล้วคำว่าเหออ่ะน้องบ่าวเหออย่างเงี้ย
น้องบ่าวเฮ้อ
เฮ้อเนี่ยมันแปลว่าไง
มันก็เหมือนกับเลี้ยงน้องบ่าวอย่างเงี้ยแค่เติมเพื่อเข้าไปเฉย
เอามันไม่มี <laughs> ใส่แค่เหมือนให้เป็นสำเนียงใต้อย่างเงี้ย ระยองพูดไหมเฮ้อ
ๆแล้วน้อง
เออละน้อง
น่าจะเป็นคนแก่ๆที่พูดแบบนี้
เฮ้ยบูลลี่นะ
<laughs> ไม่
บูลลี่นะน้องเบ้า แล้วน้องรั่นมีใครมาจีบไหม
ไม่มี
แล้วไม่ชอบอะ
ไม่ชอบ
ชอบสเปคแบบไหนอะ
คนที่เป็นไปไม่ได้
อะไรนะ
ชอบคนที่เป็นไปไม่ได้อะพี่
คนที่เป็นไปไม่ได้ยังไงวะ
ชอบเขาแต่ไม่ได้คบจำไป
ชอบเขาแต่ไม่ได้คบ
ใช่ใช่
เอาก็จีบเขาก่อนดี
เขาไม่ชอบเรา
ชอบอย่างเดียวมันไม่ได้คบหรอกมันต้องจีบด้วย
เขาบอก เขาว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
เขาบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
ใช่แล้ว ยิงมันพี่ยิงมัน
ยิงอยู่
ยิงมัน
อะ
ไอ้พอไม่มีดิ
นี่
เดี๋ยวเราขึ้นไปตายเองไม่ต้องกลัว
อย่าขึ้นไปตาย จูมูจิมิ
เราเต็มใจตายนี่
เอาเราเต็มใจรักไหม
ไม่เต็มใจนี่
โอ้เศร้า ก็เลยเป็นได้แค่พี่น้องไง
โอ้พี่อย่าจี้ผมดิ
อ๋อคือตอนนี้
พี่ผมเก่งมาก
มีคนที่ชอบอยู่ แต่ว่า
มีอยู่
เขาให้เป็นได้แค่พี่น้อง
ประมาณนั้น
แล้วไปเริ่มทักเขาได้ไงอ่ะ กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อนมันทัก
<laughs> อ๋อเพื่อนมันทัก โอ้1-4เลยเหรอน้องแล้วพี่ปืนนี้
เนี่ยพี่เมียมันเนี่ย
ไอ
เนี่ยแหละเมียมัน
เออ
นั่นนะผัวมัน
เขาเป็นพี่น้องไม่ใช่ผัวเมียนี่
โอ้โห
น้องก็น่าจะเข้าใจนี่ น้องก็ผ่านมาแล้ว
หลายคนแล้ว
โอ้หลายคนแล้วแล้วน้องเคยมีแฟนไหม
เคย
เลิกทำผือนี่
เบื่อ
เบื่อเป็นคนในเกมหรือที่โรงเรียน
เออ คนรู้จัก
คนรู้จักเลยเหรอ
ก็แหละเออ
ทีนี้เป็นคนดังว่ะ
โอเคเพิ่งจะมาเปิดไมค์ตอนสุดท้ายนะน้อง
เจ๊พี่เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วพี่วิน
ชื่ออะไรเบอร์4โอ้โหไม่อยากอ่านชื่อเลย
ผมชื่อไข่ตุ๋น
ไข่ตุนว่ะแล้วมันเอาเสียงอ๋อมันไปเอาเสียง robot มานี่เองมันก็เลยเปิดช้า
ชื่อกลิ่นถุงเท้า
เอาเสียงตัวเองดิเอ้ย
อ้าไอ้เหี้ยเอ้ย มาจากไหนไม่รู้
เอา ยิงมันเลยไอ้ robot ยิงมันเลยไอ้เสียง robot รวยแตก เราเล่นเกมเสียงดังแม่ไม่ว่าเหรอ
ยิ่งไม่ด่าสองรอบแล้ว
แบกหน่อยดิพี่ แบกหน่อยแบกหน่อย
เออกว่าจะใช้เสียงปกติ นายชื่ออะไรนายชื่ออะไร
อ้าวตก ตายกู
อ้าวยิง
ยืนสู้กับชิบหายเลย ไอ้เหี้ย
ไม่มีปืนชาร์จอย่าล้มกันหมด
เรียบร้อย พี่ทำได้แน่นอนพี่ภูมิ พี่ขึ้นแล้วจ้ะ
เออ
เอ้า
โอ้ไม่แบก FC เลย
ไม่ต้องพูด แล้วนี่มีพี่น้องปะเนี่ย
เนี่ยมันนอนคุยกับแฟนอยู่ข้างๆเนี่ยพี่รำคาญมาก
โอ้ น้องหรือพี่
พี่เป็นลูกคนสุดท้อง
พี่มีแฟนแล้วเหรอ พี่คุยกับแฟนเหรอเฮ้ยคุยกับน้องบ้างดิโล พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเมีย
ฮะยะเดี๋ยว
ไม่พี่ชื่อแมว
พี่ชื่อแมวพี่แมวพี่แมวคุยแต่กับแฟนเหรอพี่แมวนี้ พี่แมวเหรอ
แฟนมันชื่อนักกีฬานี่
แฟนชื่ออะไรนะ
นักกีฬา
อ้าวนักกีฬาเดี๋ยวไม่น่าจะใช่ชื่อหรือเปล่า
นักกีฬาจิ ชื่อจริงกับนักกีฬาวะ
นักกีฬา พี่แมวเล่นเกมเปล่าพี่แมว ทำไมพี่แมวเขาไม่มาเล่นนะคุยแต่กับแฟนนี้
เอาวีเขาติดแฟนไปหน่อยเขาเลยไม่ชวน
ติดแฟนไม่มาเล่นเป็นเพื่อนน้องเลย
ด้วย เนาะ
เฮ้บ
นี่
เจ็บสองเด้ง ขึ้นไปไม่ได้แล้วอะ
ตายหมอกเลย
นี่คือจุดสุดท้าย ตั้งไอ้วอเบียดมัน
น็อก เรียบร้อย
แล้วอยู่โรงเรียนมีใครมาจีบไหมอะ
คนที่เราจีบคนละโรงเรียน คนละโรงเรียน
ไม่คนมาจีบเรา คนมาชอบเราอย่างเงี้ย
มันก็มีคนที่ชอบแต่มันไม่กล้ามาจีบ ใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อ มีคนที่ชอบเราแต่เขาไม่กล้ามาจีบเรา
เขากลัวเราขบ
เขาบอกว่าเราอะไรนะ
เขากลัวเรากัด
เขากลัวเรากัดโอ้ ทำไมน้องรันเป็นหมาเหรอนี้
โอ้พี่
อ๋อเปรียบเทียบผิดน้องรันเป็นแมวเหรอนี้
ใช่เป็นแมว
เฮ้ย มันกี่รถนี่มันกี่รถ มันขี่รถพูดยังไง
มันขับรถ
มันขับรถ เดี๋ยวมันขึ้นบนนะมันขึ้นบนไหม เดี๋ยวพี่บ้าขึ้นบนนะ
เจ็บเจ็บ
พี่บ้าขึ้นบนพี่ตา
ดีแน่เลยเนี่ย
เอา มันอยู่ไหนอะ
ข้างบนนั่นแหละพี่ ตัวหนึ่ง
อ่าฮะ เอ้าโดนเฉย แล้วน้องแบบมีความฝันไหมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อ๋อ เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่มันได้เป็นอยู่แล้วอาชีพเดียว
อ๋อ
ไม่เข้าใจอะไรเลยนี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อาชีพเปลี่ยนไปตามหนังหรือซีรีส์ที่ดู
เอาตอนนี้ชอบอะไร
อ๋อตอนนี้เหรอ ตอนนี้ไม่รู้
เอาไหนว่าเปลี่ยนไปตามซีรีส์หนังที่ดูก็ดูอะไรตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่ได้ดูอะไร
แร่อะไรแร่อะไร
ไม่ได้แหล่อะไรนี่วันนี้ไม่ได้ดูเลยนานเลย เล่นแต่เกมมัน
เล่นทุกวันไหมอ่ะ
ทุกวันเลยอะไรแม่ก็ด่านี่
โอ้แล้วแม่ก็ด่านี่ แต่ก็ยังเล่นนี่ ไปไหมไปไหมไปไหนหนองเศร้า ไปไหมหนองเศร้า ขึ้นมาตา ขึ้นมาต้า
อ้าวขอนั่งไม่ได้เออโอเคได้ละ เรามันจริง
อย่างเฟี้ยวเลย แล้วก็ขึ้นบกได้ในเวลาเดียวกันนี่ เอา ต้องรอมัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนระบบ แล้วน้องชอบกินไอะไรอ่ะ
ชอบกินอะไร ชอบกินช็อกโกแลต
ฮะ
ไก่ย้วนไก่ย้วนไก่ยูเหรอจังว่า
ไก่ยวน
ไก่ยู
ไก่ยูคืออะไร
มะม่วงหินมะพร้าวว่าที่เขาเรียกอะภาษาใต้
มะม่วงหินมะพร้าน
หิมพานต์ไม่รู้เขาเรียกยังไงไม่รู้
คือไก่งู
ไม่ใช่มันเป็นเม็ดมะม่วงอะหิมพานต์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออนั่นแหละเม็ดมะม่วงเรียกว่าไก่ยู
เออไก่ยูไก่ยู
เรามีแบบเมนูอาหารเนี้ย
กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไก่ไข่ดาว ก็ชอบอันนี้ไงแกงส้ม
โหเบื่อมากเลยเบื่อ
เบื่อมากก็บอกแม่ดีแม่ทำแต่แกงส้มนี้เบื่อเรียวอะ
มาวายาบุญ
อะไรนะ
มาวายาบุญ
มามายาบุญแปลว่าอะไรอะ
ยาบุญ
อ๋อยาบน
ยาบุญ
ยาบุญอู้
ยาบุญอ่ะบุญอ่ะ
เฮ้ยแต่สำเนียงและนองทำไมฟังยากจังวะ
ได้ข่อยแน่อยู่บนเขา
ซอยยูเอาโคตรอีสานตัวนี้
ข่อยไม่ใช่คนใต้ นี่มันยิงกันแล้ว อ่ะยิงกูอีกแล้วไอ้
ใจเย็นหน่องเบ้า
น้องสาว
หลบเข้าบ้าน
เยี่ยมลองนะพี่
นี่เป็นไงล่ะ ตั้งไอวอลมาเถอะเจาะได้ครับ ปืนผมมันสุดยอดการเจาะการทำลายไอวอลยิงเลยเดี๋ยวพี่เจาะให้สวย นี่
ปั๊มมัน
นี่นี่ นี่ เฮ้ยมันมาเข้าข้าง แต่เราสองคน ไม่เคยหวั่นเดี๋ยว
มาเข้ามาแล้ว
เอามันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
พี่คานคานติดกำแพงมา
เฮ้ยสวยอย่างนี้แหละ สวยเลย
ตายตาย
สวย เฮ้ยไม่บักหรือเปล่า ไม่บักปะเนี่ย ร้านปิดไมค์แล้วเปิดไมค์ ตอนนี้ไม่บักไปแล้ว เฮ้ยใครวะ ไงมันชุบกัน นี่ เจาะครับเจาะครับตอนนี้ เจาะครับเจาะหินครับเจาะหิน เจาะไอวอลตรงนั้นครับเราก็ยิงครับยิงแบบยิงทะลุหิน เฮ้ยทำไมไอวอลเยอะจังวะ เฮ้ย ไปแล้ว ไอวอลก็ไม่มี ได้ละ เจอแล้ว มาเลย อะ มันแม่นจังวะ ฮัลโหลไม่บัก
พี่ไปนอนแล้วนะพี่แต่แม่ได้
ทำไมไม่เปิดไมค์เมื่อกี้
เปิดอยู่พี่ยังไม่พูด
เออไมค์มันบักไม่ยอมปิดไมค์เปิดไมค์ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมบอกให้เปิดไมค์ปิดไมค์โอเคฝันดี
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มาแล้วบ๊ายบาย
โอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า